โอ้เอาอีกหักไปแล้วไม่อยู่เลย ไม่ติดไม่ได้แล้ว
หักตรงจุดใหม่หลวงพ่อ
ชุดใหม่เหรอ
ครับ
ใหม่หรือเก่า
จุดใหม่ ไอ้ที่จุดเดิมมันไม่หัก
เหรอ หลวงพ่อมาไว้ตรงนี้ได้ไงวะ น่าไปไว้กับหลวงปู่ตรงนั้นติดใหม่แล้วก็ไปไว้ตรงนู้นเลย
ครับเดี๋ยวไปเอากลาง
หลวงพ่อมีปัญหาอะไร
อ๋อผมเข้าใกล้คนไม่ค่อยได้
เป็นอะไรนะ
เข้าใกล้คนไม่ค่อยได้
เข้าใกล้คนไม่ค่อยได้
ด้วยเหตุผล
เออ
เบื่อคน
ใช่อะ เกี่ยวกับผู้หญิงที่เขาแท้งลูกอะไรอย่างเงี้ย
เคยแท้งลูก
ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงที่เขามาใส่บาตรเราอะ
อ๋อเหรอ
ครับ
ไม่ไม่เอาใหม่ หลวงพ่อเนี่ยเข้าใกล้คนไม่ได้
ครับ
แล้วมีอาการยังไง
ผมจะมีอาการอ้วกแตกเลยมา
อ่าหลวงพ่อเนี่ยอ้วกเลยติดมีบัตรแล้วว่าอย่าไปติดที่ไหนเดี๋ยวลืมอีกเอาไม้ถือไม้ถือไว้ดีกว่า เดี๋ยวถือไว้จะได้ไม่หาย เอาหลวงพ่ออ่า ไปเนี้ยใกล้กันปั๊บเดี๋ยวอ้วกเลย
ครับ
อ้วกเลยเหรอ
ครับ
โอ้เป็นมากี่ปีแล้วหลวงพ่อ
ก็ประมาณสักสองปีได้
สองปีเหรอ
ครับ
หญิงก็อ้วกไหม
เป็นมันเป็นผู้หญิงนะ
ถ้าใกล้หญิงจะอ้วก
อ่าผู้หญิง
ใกล้ชายจะเบื่อหน่าย
ผู้ชายก็เป็นบางคนนะ
เป็นบางคน
อ่า ผู้หญิงจะเป็นเกี่ยวกับพวกฝันแบบปู่ย่าตายายมาขอส่วนบุญอะไรอย่างเงี้ย
เป็นอะไรนะ
ฝันปู่ย่าตายายมาขอส่วนบุญ
ของคนไหนอ่ะ
ของผู้หญิง
อ๋อเหรอหลวงพ่อเนี่ยเป็นคนที่รับคลื่นของไอ้พวกผู้หญิงใช่ไหม
อ่า อ่าคล้ายๆอย่างนั้นน่ะคล้ายๆอย่างนั้นน่ะ
อ๋อไอ้มันจะมาขอหลวงพ่อใช่ไหม
ก็ไม่รู้เลย
ว่าขอบุญขออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะนี่ความเข้าใจเป็นอย่างนั้นนะ
แต่เราก็ไม่รู้มันคืออะไร
แต่ไม่รู้ว่าคืออะไรเกี่ยวกับผู้หญิงแท้งลูกอะไรเงี้ย
อ่าบางคนเนี่ยผู้หญิงมีแท้งใช่ไหม
อ่ามีแท้ง
มาอยู่ใกล้เราปั๊บหลวงพ่อจะอ้วกเลย
อ่า อ่า
โอ้ยอะไรวะเราไม่ได้ไปรู้เรื่องกับมันแต่ว่ามันก็จะอ้วก
ครับจะว่างจะแน่นที่ท้องเลย
แน่นเลยแล้วพอ
อ่า
พอจะนึกออกไหมว่ามันเป็นวิญญาณเด็กมันเป็นวิญญาณพ่อแม่เป็นวิญญาณปู่ย่าตายาย
ผมผม ที่ผมรู้ผมถามเขา
ถามให้ผู้หญิงคนนั้นเลย
อ่าถามว่าเคยแท้งลูกไหมเคยฝันอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเธอเคยมีเกี่ยวข้องอะไรหรือเปล่าใช่ไหม
อ่า
ปรากฏว่าฉันอีฉันมีแท้งเหมือนกันมีพ่อตาย
เขาก็ว่าแท้ง แต่ผมก็ปล่อยเขาใส่บาตรแล้วก็กรวดน้ำไปอย่างเดียว
หลวงพ่ออยู่วัดอะไร
ผมอยู่อำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยนู่นแหละ
สุโขทัยศรีสำโรงขอรับ
อ๋อสุโขทัยก็ส่งมานี่เราจะไปอยู่แล้วเดี๋ยวก่อน เป็นเจ้าวาดหรือเปล่าเนี่ย
เออไม่ได้เป็นครับ
อ๋อเป็นพระลูกวัด
อ่าปารวัตธรรมดาเนี้ย
อ่า อาการนี้มันเกิดขึ้นมาสองปีนี่เอง
ประมาณเนี้ย
พอไปเดินบิณฑบาตปั๊บ ญาติโยมใส่ปุ๊บ
ครับ
เฮ้ยอ้วกเลย
ไม่ถึงกับขนาดต้องใส่หรอกแค่เดินไปก็ยืนรอใส่บาตรก็เป็นละ
เป็นแล้วพูดง่ายจะเดินเข้าถึงบ้านนั่นน่ะ
อ่า อ่า
อาการออกละ
ครับ
เอ๊ะมันมึนๆงงๆมันพร้อมอ้วกเลยเหรอ
ครับ
เป็นทุกบ้านเลยเด้
ไม่ใช่ทุกบ้านนะนอกจาก
ไม่ทุก
ไม่ทุกบ้านนะนอกจากที่
ที่ ที่เราจะไปเจอเขา
ที่เราเราจะไปเจอ
มาเหมือนกับวิญญาณมามาฟ้องก่อนเลยใช่ไหม
ก็คล้ายๆอย่างนั้นนะคล้ายๆอย่างเขารู้อะไรสักอย่างนี้
เออหลวงพ่อมาแล้วใช่ไหมเขาก็ดัวเข้ามาใส่หลวงพ่อเลย
ครับ อ่า
หลวงพ่อก็เลยเอ้ยอะไรวะแล้วไปหาหมอหมอว่าไง
ผมไม่เคยไปหาหมอเพราะผมไม่ได้เป็นอะไรอ่ะ
ก็อ้วกไง
<laughs> ครับพวก
หมอก็ไม่รู้จะ
ไปก็ว่าว่าหลวงพ่อนะ
ไอ้วินิจฉัยไง อ๋อหาว่าหลวงพ่อ ไม่นอนใช่ไหม นี่บวชมาได้กี่พรรษาละ
ก็ประมาณยี่สิบแหละ
ยี่สิบแล้วอ่าหลวงพ่อก็เรียกว่าไม่เคยเจออาการแบบนี้มาก่อนเลย อยู่กันมานาน ไม่มีผิดศีลผิดธรรมนิดนิดหน่อย
ก็มีมั่งอะไรมันเป็นธรรมดาของพระปุถุชนไม่ใช่อะไรของวัด
ไม่ได้เจตนาไม่มีอะไรใหญ่ใช่ไหมแบบประเภทอาบัติเล็กๆน้อยๆมันไม่ธรรมดาแต่ว่ามันธรรมดาพอรับได้
เออ ก็มีธรรมดาเลยครับ ตัดจุ่มตัดหญ้าอะไรนี่มันก็ต้องมีอยู่วัด
อ๋ออย่างนี้โอเค ไม่ถึงขนาดดิ้งเหล้าไม่มีนะ
เออนี่ไม่มีเลยนี่ไม่มีเลย
อ่างั้นไม่มี
เออ
อะไรที่หนักๆไม่เอาไม่ทำแต่ประเภทเหยียบนกเหยียบหนูเดินไม่เรื่องจะ
ครับ อะไรเงี้ยมีอยู่
ตัดหญ้าตัดอะไรที่พระพุทธเจ้าไม่ให้ก็บางทีต้องจำเป็นเพราะว่ามัน
อ่าอ่า จำเป็นว่ามันไม่มีโยมอุปถัมภ์วัดอะไรเงี้ย
เดินไม่ได้มันรกมันมันลงรุนรังใช่ไหม
ครับ
อ่ะอ่ะโอเคงั้นอนุโลม ก็เป็นว่าศีลก็ไม่ได้วิบัติอะไรไม่ได้มีอะไรบกพร่องเลย
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะนะผมก็อยู่ไปธรรมดาแบบนี้
ไม่แต่ว่าเรารู้ตัวไงว่าเฮ้ยเช่นข้าวเย็นเราก็ไม่กินหรือกินนิดหน่อย
ก็มีมั่งเหนื่อยขึ้นมาก็เอาบ้างเหมือนกัน
เอาเหรอนานบ่อยว่าหรือว่าทุกมื้อ
ครับ ไม่ทุกมื้อครับพอดีปวดฟันก็กินเข้าไปแก้ลงท้องหน่อยอ่า
ป่วย อ่ามันป่วยมันจำเป็นต้องแบบว่า
หายไปสองซี่
อ่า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 เป็นนั้นว่าดูตามเหตุผลแต่ไม่ได้กินพร่ำเพรื่อ
ครับตามเหตุผล เออไม่ใช่ครับ
ไม่มีมาม่าเป็นกองอยู่ในห้อง
ก็มีเหมือนกัน พอเขาใส่บาตรช่วงสงกรานต์นี้อะไร
อ่าโอเคมีแล้วก็เก็บไว้ยามที่เรา
ก็เก็บไว้อย่างนั้นนะแต่ไม่ได้ไปกิน
ยามที่เราป่วยเราก็ต้องอ่าอ่าอ่ามันทรมานมันไปไม่ได้ก็ต้องเอาหน่อยนึง
อ่าก็เอาเหมือนกัน อ่าเพราะมันก็กินยาพวกแก้ปวด
แต่ว่าไม่ได้ทุกเย็นทุกอะไรมาอ่าโอเคอ่าด้วยตามเหตุตามปัจจัย
อืมไม่มีอันเนี้ย ตามสถานการณ์
อาการ
ครับ
อ่า อ่าเป็นว่าก็แสดงว่าเป็นคนมีบุญนะดิ
ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะนะไอ้เรื่องพวกนี้
วิญญาณมันมัน วิน ก็ถือว่าเป็นพระที่แบบว่าวิญญาณพึ่งพาได้ใช่ไหม
ท้อนะพ่อนะ
ไม่เขาต้องเห็นว่าเราพึ่งพาได้ไงเขาถึงมาหาเราไง
อืม
ถ้าเราไม่มีโอกาสช่วยเขาเขาไม่มาเดี๋ยวจะมาทำไม
ก็ไม่
ถือว่าขอทานนะมันจะมาบ้านคน คนจนด้วยกันเงี้ยมันไม่ไปหรอกเสียเวลา มาไปบ้านคนรวย อ๋อบ้านนี้พอจะมีฐานะแบ่งข้าวแบ่งปลาให้ได้บ้างเออมันก็ไปแสดงว่ายังมีบุญบ้าง
ไม่ท้อผมว่าลงศาลาแต่ละเช้าละเช้าท้อ
อะไรนะ
ทำไมนะพ่อ
ไม่ตอนเราลงศาลาคนมันเยอะถึงเวลาเรามันท้อตรงนี้
อ๋อเวลาลงศาลาครับพอถ้ายอดโยมมาเยอะท้อ
ท้อ ท้อด้วยเหตุผลอะไรมันหนักมันอัดเราเหรอ
เออมันหนักไงมันดันมานี่อย่างเดียวอ่ะ
โอ้มันส่งพลังมาเต็มที่มันยื้อแย่งกันเลยเหรอ
เต็มที่แหละ ครับพวกเจ้ากรรมนายเวรอะไรพวกนี้
ของไอ้พวกนั้นน่ะ
ครับ
มันมาหาเรามันไม่ไปหามัน
ครับ ครับ
แสดงว่ามันมามันมาฟ้องเราเหมือนเราเป็นศาลไข่พง ใช่ป่ะที่จะต้องรับเรื่อง อ่ะมันต้องมีแบบว่าใช่ป่ะ
ผมท้อเลยผมนั่งตาค้างเลยแต่ละเช้าเลยเนาะ
เหรอมันมาเยอะเกินเหรอแล้วมัน
ผมรับไม่ไหวไง
แล้วมันยื้อแย่งกันหรือเปล่า
ก็ไปในทำนองนั้น
แล้วเคยฝันอะไรหรือเปล่า
ไม่เคยเลย
เช่นแบบว่าเฮ้ยฝันผีมาเยอะมาขอความช่วยเหลืออะไรมีไหม
มันก็มีก็นั่งหรือว่าผมจะนั่งภาวนา
นี่นี่ ภาวนามาตายนามาในภาวนาเปล่า
ครับ
มาเลยเหรอเช่นมาแบบว่าพระคุณเจ้าอย่างนี้เหรอ
ใช่เป็นพวกสัตว์
พวกอะไรนะ
เราประสาทประสาท
สัตว์สัตว์
สรรพสัตว์เหรอ เป็นหมูหมาวัวควายมาเลยเหรอวิญญาณแบบว่าร้องเป็นเปรตอะไรมาบ้างไหม
อ่า เออนี่ยังไม่เจอ
ได้ยินเสียงแต่ไม่เห็นตัว
ครับ
อ่าอ่า ของพวกนี้มันก็พวกเดียวกันนั่นแหละถ้ามันรู้ว่าใครจะช่วยมันได้มันก็มาก่อนอ้าว
กันมันท้อดิพ่อ
เดี๋ยวก่อนใจเย็น <laughs> อย่าเพิ่งท้อเราไปช่วยมัน
นั่งท้อเนี่ยเรามือไหว้
มันเล่นเราท่านหนักเลยเหรอ
หนักเข้า
ประเภทขยับตัวไม่ได้เลย
เออไม่ได้
โอ้ยแบบประเภทแบบว่ามันมันไม่เกรงใจเราเลยใช่ไหม
เรากลัวมันมันไม่ได้กลัวเรา
และกี่ชั่วโมงหายผมว่าเดินไปเนี่ยจะไปบ้านบิณฑบาตเนี่ย ไปเจอบ้านเนี่ยไอ้วิญญาณมันกระโดดมาเลยตึบ และเราอ่ะเริ่มแล้วจะอาเจียนจะอ้วกแล้วใช่ไหม
อ้วกแหละต้องอ้วกออกอะ
ต้องอ้วกก่อนเลยเหรอ
ครับ ถึงจะหาย
อ๋อแล้วก็ไปเจอหน้ามันแล้วถึงหาย
ลาละเจอเขาแล้วมันจะเป็น
อ๋อเจอหน้าปั๊บเต็มต่อ
พอ เป็นเป็นปุ๊บเราอ้วกออก
ต้องอ้วกเลยอ้วกต่อหน้าบางที
อ่าอ้วกต่อหน้าเขานั่นแหละอ้วกออกมาเลยแล้วก็จะหาย
อ๋อเหรอ
ครับ แล้วลุงวันก็เขามาใส่บาตรอีกแล้วก็จะเป็นอีก
และทุกคนรู้ตัวเลยเปล่าว่าฉันต้องอ้วกใส่หน้าเธอนะ
บางคนเขาไม่รู้แล้วเราถามเขาไง
เราถามเขาก่อนแล้วเราก็อ้วกให้เขาเห็นเลย
เออโยมเคยฝัน อ่าเขาจะเห็น
โอ้หลวงพ่อไม่ไหวแล้วเธอมีวิญญาณตามมากระโดดมาใส่หลวงพ่อ
เออ ผมไม่ได้ ผมก็แค่ถามเขาว่าฝันอะไรไหม
อ่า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 
เคยแท้งลูกไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
อ่า
อ่าเอาเป็นว่าเจอกับเหตุการณ์แบบนี้จนท้อเลย
ท้อเลยท้อเลย
ไม่เป็นตัวของตัวเอง
ครับ
มันต้องรับใช้พวกไอ้วิญญาณนี้
ครับ
มันมาเบียดเบียนเราแล้วเราก็ไม่รู้จะแก้ไขยังไง
ครับ ครับ
อ๋อ ก็โดยรวมแล้วเป็นที่พึ่งของวิญญาณ เออเตรียมตัวไว้ได้เลย
แก้ไขได้ไหม <laughs> ผมท้อใช่แล้ว
เป็นที่พึ่งของวิญญาณคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็มามาจูนเครื่องเราใหม่ จูนให้แบบว่าเอ้ยไม่ใช่มันมากระโดดมาปั๊บมันขึ้น มันขึ้นเรียกว่า ควบคุมเราเลยไม่ได้ มันต้องมาเข้าแถวเราก็ต้องเป็นคนสั่งว่าตามนี้ตามนี้ตามนี้แล้วบอกไอ้ญาติโยมเธอ ผีในตัวเธอเนี่ยนะมันจะเล่นงานเธอแล้วนะมันมาฟ้องฉัน เธอควรจะไปใส่บาตรอย่างงู้นอย่างนี้ควรไปถือศีลควรจะไปทำบุญปล่อยน้ำปล่อยปลาอะไรก็ว่าไป อันนี้เราจะได้เป็นที่ รับเรื่องเพื่อที่จะกระจายข่าวไปให้คนที่เกี่ยวข้อง
มันจะเป็นลักษณะแบบคล้ายๆของผมเป็นสื่อให้กับเขาอะ ใช่ไหม
ถามว่าไง
เป็นสื่อสื่อกลางให้กับเขาให้เขาได้รับ
แน่นอนเด้
แต่ผมรู้สึกอย่างนั้นนะแต่แต่
ก็ใช่ไง มีหน้าที่แบบว่า <laughs> เขาเรียกอะไร
ผมว่าไม่สนุกเลยแบบนี้
เป็นอะไรเป็นเป็นอะไรวะเป็น ตำรวจที่อยู่ในสอนอเขาเรียกอะไรวะ รับเรื่องอะร้อยเวร
รับเรื่อง
ร้อยเวร เขาต้องรับเรื่องใช่ไหมเขาก็มาแจ้งความใช่ไหม
โอ้งี้ไม่เอาไม่ไหวอะ
ไม่เอาไม่ได้มันเป็นหน้าที่ เพราะว่าบางทีวิญญาณเขาจะได้ไปเกิด วิญญาณเขาจะหมดเวรหมดกรรม
ถ้ากรวดน้ำไปให้แล้วลุงวันเขาไม่ใส่บาตรมันจะหายมันจะไม่เป็นละ
คือพูดง่ายเราพูดง่ายหลวงพ่อเหมือนพระ เหมือนหมอ
ครับ
ไอ้ไปเจอคนไข้ป่วยใช่ไหมเอาอย่างงี้ยาไปกินทำงี้นะแล้วหายแล้วก็เดี๋ยวไปเจออีกคนไข้มันก็ หมอ แล้วก็ช่วยมันไป ก็ช่วยมันไปอย่างนี้แหละทั้งตายจนจะทั้งตาย
ถึงกระทั่งตาย
สร้างบารมี
มันมันไม่มีวิธีอื่นบ้างเลยลุงพ่อ
ไม่มีบำเพ็ญบารมี เขาเรียกว่าเขาเรียกเป็นทานบารมีนั่นแหละ เมตตาบารมี ใช่เปล่าเราก็นั่งหลับตาของเราเราก็เราก็ทำอยู่แล้วใช่ไหม
ครับมันทำอยู่แล้วล่ะ
อ่าเราทำก็ทำไปแต่ว่าบารมีอย่างอื่นก็ต้องสร้างให้เต็ม อ๋อมีเมตตาบารมีด้วยแล้วต้องอธิษฐานให้มันด้วยบางทีก็อ่าบุญใดที่อาตมาทำมาให้เธอได้บุญไปนะให้ไปเกิด
ก็อธิษฐานไปอย่างนั้นแหละมันทีนั่งตาค้างเลยวันนี้
ก่อน เหลืออธิษฐาน อ๋อมันมามันมาแสดงว่ามันมันเห็นว่าเราช่วยมันได้
เป็นเช้าบิณฑบาตทั่วหมู่บ้านกลับถึงวัดนั่งตาลอยเลยเบอร์แล้ว
เบอร์มันเล่นหนักเกินไปเหรอ
หนัก
ไม่เราไม่จ่ายมันตั้งแต่ตอนนั้นไง เราไปรวมทีเดียวมันก็หนักเนี่ย เดินไปจ่ายไปเงี้ย
บางทีมันท้อแท้บางทีก็ลืม
ไม่เราก็เราต้องแบบว่าพูดง่ายเราก็ต้องเตรียมเลยเสบียงไว้ เวลาเจอปั๊บอ่าบุญใดที่อาตมาทำมาเธอเอาบุญไปเธอเอาบุญไปแล้วถ้าเจอไอ้คู่กรณีมัน โยมทำบุญให้วิญญาณนะมันตามนะมันมาฟ้องอาตมานะอาตมาอ้วกแตกอยู่งี้แหละเพราะว่าไอ้วิญญาณของโยมนี่แหละ มันมันมาร้องขอความเป็นธรรมเคยมีแท้งก็เปล่ามีแท้งไปบวชซะ นั่นแหละ
ผมก็ไม่ค่อยกล้าถามเขานะเกี่ยวกับเรื่องแท้ง
บอกมันไปเลยไม่ต้องไปถามบอกว่าผีเธอกระโดดมาหาฉัน ฉันยังอ้วกไง
พอถามเขาเขาหน้าตาเขาจะเปลี่ยนไปเลยไงเพราะเขาทำผิดไว้ใช่ไหม
บอกว่าอันเนี้ยเราอย่าไปอย่าไปถามต่อหน้าผู้คนเยอะแยะสิเราก็กระซิบหน่อย <laughs> โยม
ถามเรื่องหน้าตาเปลี่ยนในแต่ละคนละคนผมจะโดนเขาด่ามันแหละทุกวัน
ไม่เราก็เราก็แบบว่าโยมอาตมามีเรื่องจะพูดนะ มีวิญญาณเด็กเขามาฟ้องอาตมา ว่าเนี่ยเขาอยากจะไปเกิด ไอ้คนทำผิดใช่ไหมมันก็ต้อง เรือหลวงพ่อมันมีวิญญาณเด็กเหรอเอาโยมมีหรือเปล่าล่ะ ถ้าบอกว่า มันมีนะเธอก็ไปจัดการซะ แค่นี้เองแล้วก็เขาก็จะดีขึ้นวิญญาณเด็กก็ได้ไปเกิดหลวงพ่อก็จะได้มีเขาเรียกอะไรวะบารมีบุญเต็มที่ เขามีความสามารถให้เราแล้วเราก็มาใช้มันเป็นประโยชน์สิ เลยไปอ้วกอ้วกหนีหนี <laughs> หนีก่อนเหรอ
ไม่สนุก
มันไม่ทำอะไรเราหรอกมันมาขอความช่วยเหลือผี
เหรียญเหมือนกันเหรียญที่เขาปลุกเสกมามันถูกไปได้เลยนะ
ผีมันอยู่ไปปลุกได้ไง
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะนะ เหรียญที่เขาปลุกเสกมานี่หลวงพ่ออะไรที่เขาปลุกเสกมา ผมมือเป็นแรงแล้วอ้วกแตกเลย
มันอย่างบางอย่างไปยุ่งกับพลังงานที่มันบางอย่างมันก็ไม่ดีพลังงานบางคนน่ะ เขาไม่ได้บริสุทธิ์กันทุกคนนะพระแพ้ก็เหมือนกัน เขาไปเขาไปเสกมาเขาไปบางคนก็ไปเอาผีอะไรก็ไม่รู้
อาจจะเป็นไปได้พวก
เด็ดอะไรวะไอ้ดินไอ้เจ็ดป่าช้าอะไรไม่รู้
พวกสารอะไรตามกระไรจังนาไว้ไง
นี่แม่งจะมาเอามาฝากไว้กูอีก <laughs> มันก็เอาผีมาเด้เอาผีเจอเราปั๊บเราแสลงเลยเราเป็นคนแสลงผี
พวกสารอะไรแถวกลางไร่กลางนาอะไรเนี่ยพวกสารก็เรียกอะไรนะ
เมื่อ สารอะไร
เพียงตาเหรอ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะนะผมเข้าใกล้ไม่ได้พวกเนี้ย
พวกสารที่อยู่ตามไร่ตามนาหลวงพ่อ
ใช่คือเงี้ยมันก็เหมือนไอ้
ศาลเจ้าพุ่มเจ้าพ่ออะไรเนี่ย
จริงๆเนี่ย มันไม่มีอะไรหรอกผีมันมาหาเราเรามีคลื่นรับใช่ไหมมันก็กระแทกเรา
เออกระแทกเลยอ้วกแตกเลย
เอาเราก็
ออกห่าง
<laughs> อย่าเพิ่งกลัว อย่าเพิ่งหนีเอาใจเปล่ามันกระแทกปั๊บใช่ไหมมันก็จะบอกว่าหลวงพ่อเอ้ยช่วยมันหน่อยเดมันอยู่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อ๋อตั้งสติก่อนแล้วลึกถึงพระพุทธเจ้าก่อน ว่าเอ้ยอาตมาก็บวชมาเพื่อจะพ้นทุกข์บรรลุธรรมนะ อาเงี้ย ก็ถ้ามีบุญก็ขอ ให้บุญเธอไปให้พ้นทุกข์ อย่าเอาแต่กลัว
ผมว่าถอยห่างแล้วผมไม่เอาแล้ว
หนีก่อนเลยกูไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวไม่รอด
หนีก่อน
ไม่ต้องไปกลัว เข้าใจป่ะแล้วมีอาจารย์นะเปล่าเนี่ย
ไม่มีอะ
อันนั้นแหละแล้วเรื่องถึงอาจารย์บอกอาจารย์บ้างหรือยัง
ไม่ได้บอกกับเขา
ไปบอกอาจารย์อาจารย์ช่วยด้วยนะ เวลาตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่ป่ะอาจารย์
ก็ยังมี
บอกอาจารย์ผีมันมาหาผมแล้วอาจารย์จะมีวิธีแก้ไขยังไงบ้าง เออถ้าบอกว่าบอกว่าเธอก็ทำไปอาจารย์ผมอ้างอาจารย์เลยนะไปเอาบุญอาจารย์ไปให้มันเลยนะอาจารย์เป็นพระป่ะ
ครับ
อ่าเนี่ยบอกว่าเลยบอกอาจารย์ ยังไงต้องอ้างก่อนนะเว้ยผีมันมาผมอาจจะรับไม่ไหว
แต่พระแถวนั้นเขาก็ไม่เป็นไรกันนะ
อ๋อเขาเขาแข็งไงเขาไม่เป็นไรหรอก
เห็นเมื่อดูไม่เห็นเขาเป็นอะไรนะ
ไม่เขาไม่ได้มีหน้าที่นี้
ไปสวดงานศพงานศพอะไรผมไปไม่ได้
งานศพไปไม่ได้เลยเหรอแสลงแบบรุนแรงเหรอ
แรงแรงแกดูพวกเขาว่าสวดกันพาเบาผมมานั่งอ้วกดูเดียวเนี่ย
รุน อ๋อแสดงว่าเป็นคน เป็นคนมีหน้าที่นี้แหละ อาจจะส่งสัญญาณแต่ว่าเอาแต่กลัวก่อนเพราะไม่รู้ว่ามันที่มาที่ไปยังไง ไม่ต้องไปกลัว แล้วมันก็หายไม่ใช่เหรอ
ก็หายฮะอ้วกออกก็หาย
คือถ้าเป็นแล้วไม่หายเนี่ยแสดงว่ามันมากินเรา ถ้าเป็นแล้วมันหายเนี่ยอ๋อ
ที่หายมันต้องอ้วกออกอ่ะ
อ้วกก็อ้วกมันก็อาจจะขออาหารเราก็ได้ มันก็เห็นว่าเรามีบุญมันก็ขอบอกไอ้พวกนี้มันกินน้ำเหลืองน้ำหนองน้ำเลือด ของเน่าแบบพวกไอ้ไอ้มันมันมันผีกระจอกก็มี อ่า มีแต่เรื่องนี้เรื่องเดียว
เรื่องนี้เรื่องเดียวสำคัญนะครับวันนี้
อ๋อเหรอ
ครับ
มันมันวันหนึ่งก็อ้วกกี่ครั้ง
ถ้าเราอยู่วัดไม่มีใครเข้ามาไม่เป็นไร
ถ้าอย่ามาเห็นหน้าอย่ามา
ถ้าเข้ามาแล้วผมอาการเริ่มผิดปกติแล้ว
แค่เห็นหน้าก็จะอ้วกแล้วเหรอ
ก็จะอ้วกอย่างมาเมื่อเช้านี้กันนะอ่าอย่างนั้นเนี่ย
เป็นไง
เมื่อเช้านี้ก็เจอโยมก็อ้วกเลยมือไม้อ่อนหมดเลย แขนเขินอ่อนเลย
อ่าเงี้ยมันเป็นหน้าที่
ครับ
มันเป็นหน้าที่อย่าไปกลัวก่อน แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานว่าโอเค อยากได้บุญของเราก็เอาบุญไป เราก็ยินดีให้ นะ ไอการที่ ไอการที่เรายังไปไหนมาไหนได้ยังบำเพ็ญได้ อาจจะเบียดเบียนเราเล็กๆน้อยๆก็ถือว่าไม่ได้เป็นโทษ มันก็เป็นเรื่องการสื่อสารไงคนบางคนน่ะมันเป็นตำรวจอ่ะ มันแต่งชุดตำรวจอ่ะ ชาวบ้านที่เดือดร้อนมันก็ต้องวิ่งไปหาตำรวจก่อนไงตำรวจตำรวจใช่ไหมถ้ามันไม่ได้แต่งชุดตำรวจ ชาวบ้านมันก็ไม่ไปหาหรอก ไป ไปบอกมันมันก็ช่วยอะไรไม่ได้อยู่ดี อันนี้อาจจะเป็นสัญลักษณ์อะไรแบบว่าเขาเรียกกากบาทด้วยเขาเรียกอะไรว่าพยาบาล <laughs> แบบนี้ ผมมันเห็นก่อนไงเห็นแสงไปก่อนเลยมันมาฟ้องมันมันก็มาขอความช่วยเหลือไง ก็ไม่มีอะไรแต่ว่าอยากจะถามชัดๆว่ามีเจ้ากรรมนายเวรอีกหรือเปล่าใช่ไหม
มันก็ต้องมีธรรมดานะเรื่องพวกนี้
อ่าแล้วจะเคลียร์เลยเปล่า
ไม่รู้ว่าทำไงผมไม่เป็นแล้ว
อะไรนะ
หลวงพ่อจะพระอาจารย์จะเคลียร์เปล่าหรือว่าไง
มันเคลียร์ยังไงอะผมไม่เข้าใจอะ
ไม่แล้วรู้จักที่นี่ได้ไงหลวงพ่อ
ผมดูใน YouTube อะ
เขาไม่เห็นเหรอเขามาเคลียร์กันเพราะว่าเขามีปัญหาชีวิตวิญญาณติดตามมาแล้วก็มันบางคนก็ทำให้ป่วยบางคนทำให้จนบางคนก็ มีปัญหาสุขภาพลูกครอบครัวอะไรต่างๆเนี่ย การเนี่ยอันนี้มีปัญหาเรื่องแค่ผีมาแล้วเราอ้วก
ครับ
อยากจะรู้ว่ามันคืออะไร
ผมก็ทำไมตรงนี้มันสำคัญที่สุดนี่
อะไรนะ
ตรงนี้มันสำคัญที่สุด
ตุน
ตรงที่ว่าอ้วกเจอแล้วอ้วกนั้นมันสำคัญที่สุด
คนนี้ไงแต่ถ้าเผื่อว่าสุขภาพยังไม่อย่างอื่นไม่มีอะไรใช่ไหม
อืมผมก็ไม่ได้เป็นอะไรนะเป็นปวดตรงนี้หน่อย
ปวดตามเนื้อตามตัวเล็กน้อยบาไหล
แถวๆนี้
ปวดแล้วหายไหม
ปวดปวดให้หายอะไรไปเงี้ย
ปวดปวดให้หาย
ครับ
เอ่อก็สันนิษฐานว่า ผีก็คงเกาะตามตัวนั่นแหละแต่ไม่ได้เกาะเพื่อจะทำร้ายทำลายเพราะถ้าทำร้ายทำลายป่านี้ ต้องนอนติดเตียงไปแล้ว ไอ้พวกพระที่แบบว่านอนป่วยแล้วก็ตัวดำตัวมืดประเภทแบบว่า แห้งเหี่ยวไปนี่นะ ผีปอบผีอะไรพวกนี้วิญญาณนะเข้าไปเข้าไปสิงเลย
อืม
แล้วจะไม่มีสติสตังเท่าไหร่ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงแล้วก็นอนเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวงั้นน่ะมึนงงอยู่ตลอดเวลา แต่นี่ก็ยังอ้วกเสร็จแล้วหาย
หาย
แล้วมีแรงขึ้นหรือเปล่า
ก็ปกติอะ
ปกติแล้วแสดงว่ายังไม่มี ไม่มีโทษไม่มีนี่คือสันนิษฐานนะยังไม่ได้แบบว่าฟันธง
อ่ะ
แต่ว่าถ้าอธิษฐานจิตให้กับดวงวิญญาณแล้วดีขึ้นทุกครั้งหรือเปล่า
ก็ดีอะปกติ
พออธิษฐานปั๊บก็ดีขึ้นเลย ว่ามา
เปล่าพระอ้วนถามว่าพระยังไงก็เลยว่าพระอาจารย์ท่านยังไม่รู้ว่าท่านจะเอายังไงก็เลยมาหาหลวงพ่อก่อน
ขอนี่ไงรู้จากที่นี่เพราะไปดูคลิป
ครับ
พอดูคลิปได้กี่วัน
ประมาณสองสามวันมั้ง
สองสามวันเองเหรอ
เออลองดูดูว่าพูดอะไร <laughs> ก็เลยมาเลย
สองวันมาเลยเหรอ
ครับ
มาแล้วตั้งใจว่าจะทำอะไร
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะนี่นะแล้วแต่หลวงพ่อกันแล้วกันนะหลวงพ่อ
มาเกิดมาเจอหน้ากันก่อนเหรอ
ครับ
ต้องมาให้ได้ก่อน
ผมก็ไม่รู้เขาทำยังไงกันอะไรเงี้ยผมไม่ได้รู้เรื่องแต่เขาเห็นเขาเข้าอะไรกันอย่างเงี้ย
ให้กับเขาเลย
ไม่รู้เลยเหรอ
ไม่รู้เห็นแต่ว่า
จังหวัดยังก็บอก
เห็นว่าเขามีการคุยกันอย่างนั้นอย่างนี้เหรอ
หลวงพ่อจากสุโขทัยอะค่ะ
ฮะ
จากสุโขทัย
โอ้แหก็ส่งมาไง
ลูกหลวงพ่อดูเมื่อเช้า
อ๋อจะไปทำพิธีไอ้ที่สุโขทัยมันมีวัดนี่อยู่วัดโบราณนะป่ะ
วัดมันเก่าเหรอ
วัดเก่าป่ะ
มันเป็นเมืองเก่าไหม
มันเป็นเมืองเก่าแต่ว่าหลวงพ่ออยู่วัดเก่าป่ะ
ไม่ได้อยู่
วัดใหม่ใช่ไหม
วัดใหม่วัดประมาณร้อยปีแล้ว
ไอ้วัดที่วัดที่มันไม่เป็นวัดแล้วที่ล้างๆที่มันมีเสา
ไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่อันนั้นไม่มีพระอยู่ใช่ไหมส่วนใหญ่
เลยไม่มีฮะ
มันไม่มีศาลาเลยแต่ว่าอยู่ใกล้กันนะป่ะ
ก็อยู่ประมาณสัก สามสิบโลนะ
สามสิบโล
เพราะมันห่างจากตัวเมืองเก่าไปซีเพอซีสำโรงก็ประมาณประมาณเนี้ย
สามสิบโล
อ่า
อ่าอ่าอ่า
เหล่าดวงวิญญาณมาหรือเปล่าหลวงพ่อ
สงสัยวิญญาณเขาพามาเปล่าวะ มาแบบไม่รู้ตัวเลยเหรอ
เขา ก็มาแจ้งเตือนให้พามา
ผมก็นั่งดูเออเราเราไปให้หลวงพ่อดูแล้วผมว่าจะแก้ไขอะไรได้มั่งวะนี่
เจอไม่ได้เจอหลวงพ่อเนี่ยไม่ไม่ได้เจอผมไม่ใช่เหรอก็เห็นเนี่ยเขาคุยกันอย่างเดียวใช่ไหม แล้วเลยมาดีกว่า
อ่ามาดีกว่าเผื่อจะแก้ไขอะไรได้มั่ง
อ๋อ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  อ้าวไหนไอ้เรียกไอ้ผู้หญิงคนไหนมาว่ามาใกล้ๆหลวงพ่อหน่อยซิว่ามันจะอ้วกก็เปล่า
ที่สื่อกรรมนี้แข็งทั้งคู่
อาไปเรียกมาคนหนึ่ง
สื่อกรรมอ่ะสองคนนะ
เรียกเบอร์เรียกเรียกเบอร์หนึ่งเบอร์สองก็ได้บอกว่าเบอร์สองเข้ามานี่ก่อนหลวงพ่อดูได้อ้วกก็เปล่า ถ้าไม่อ้วกแสดงว่าเราได้คำตอบแล้วว่าเราทำหน้าที่นี้
แล้วอย่างนี้หลวงพ่อต้องสื่อไหม
เขาสื่อด้วยก็ได้จะได้รู้ว่ามีหน้าที่อะไร ชอบโปรดสัตว์หรือเปล่าชอบช่วยเหลือมนุษย์หรือเปล่า
ก็ช่วยมาเรื่อยอะ
ก็ช่วยไปเรื่อยก็สมน้ำหน้าแล้วอย่างนี้ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก
เข้ามาค่ะ
อาผู้หญิงกับผู้หญิงเขา โดยเฉพาะที่เขามีปัญหาเรื่องวิญญาณเด็ก ตอนนี้เริ่มอยากจะอ้วกบ้างยัง
อ่ามีอาการละ
มาแล้วเหรอ
มาละเริ่มเริ่มแล้วนะ
อาการ เริ่มเริ่ม
เนี่ยดูเป็นเงี้ย
เริ่มตีเริ่มตี อาโยมผู้หญิงมาใกล้หน่อยสิ นั่งใกล้ๆหลวงพ่อตรงนี้
ไม่ฟังนั้น
นั่งนั่งเลยเถิบก็มาอีกสองเก๊ะเออนั่นแหละนั่งตรงนั้นแหละอ้าวณเวลานี้เป็นไงหลวงพ่อ
จะอ้วกแล้ว
จะอ้วกแล้วอ้าวกระโถนให้หลวงพ่อหน่อยสิ นี่ก็คงมีปัญหาเรื่องวิญญาณอะไรมาใช่ไหม
เนี่ยเป็นเงี้ย
เอาเอาเอาอ้วกซะหน่อย วิญญาณมามาฟ้องหลวงพ่อแล้ว เธอมีวิญญาณของใครเด็กก็เปล่า กี่คน สองคน
หนึ่งหนึ่งคน หนึ่งคน
หนึ่งคนเดียวกุมารกุเมินมีไหม อ่าหลวงพ่อมาแล้ว อธิษฐานบอกว่าไอ้วิญญาณเอ้ยเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งท้อวิญญาณเอ้ยเดี๋ยวจะเอาบุญให้บอกไปซิบอกเนี่ยหลวงพ่อพูดไป
พี่จารย์เอ้ยเดี๋ยวจะเอาบุญให้
อ่าออกไปจากหลวงพ่อก่อน
ออกไปจากพ่อก่อน
รับทราบแล้ว
รับทราบแล้ว
อ้าวเดี๋ยวหลวงพ่อก็เบาเบายัง
เบาเบาหน่อยละ
เบาแล้วใช่ไหมทำตามนี้นะ พอมันฟ้องปั๊บนี่นะเราก็บอกวิญญาณเอ้ยหลวงพ่อรับทราบแล้วออกไปก่อนเนี่ยไม่ต้อง เข้าใจยัง เพราะว่าเขาต้องมาฟ้องก่อนไง เบาแล้วเอาน้ำมนต์ให้หลวงพ่อกินขวดหนึ่ง จำไว้เลยนะพอกระแทกปั๊บวิญญาณเอ้ยหลวงพ่อรับทราบแล้วเดี๋ยวพ่อจะไปบอกเขาให้เข้าใจเปล่า
ไอ้เนี่ยอ่อนแล้วเช้าเนี่ย
เพราะเราเป็นสถานีเขารับแจ้งความไงเขาแบบ เขาต้องมาแจ้งความกับเรา แล้วไปบอกโยมมีวิญญาณของโยมมาบอกอาตมานะ ไม่รู้ว่าเป็นญาณอะไรก็ไม่รู้จะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่เป็นเจ้ากรรมนายเวรโยมไปทำบุญให้เขาหน่อย ถ้ามีเด็กอะโยมก็ไปเคลียร์เคลียร์ซะแล้วก็ไปบอกมันไปก่อน ดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์
อ่ะดีขึ้นละปกติละ
อ่า ปกติละอ่าเห็นไหมวิญญาณต้องการแบบว่ารับทราบแล้ว
ครับ
หลวงพ่อเป็นตัวส่งสาร
ไอ้ใช่สิ แล้วก็ไม่ยอมตอบว่าจะช่วยหรือไม่ช่วย และยังไม่บอกว่ารับรู้แล้วหรือไม่รับรู้ผมก็บีบคั้นหัวใจเราดิอ๋อบีบไส้เรางั้นน่ะ ตกลงจะพูดมาไม่พูด <laughs> รู้ยังอ่ารู้แล้วเดี๋ยวช่วยพอบอกว่ารู้แล้วจะช่วยจะบอยบอกหายเลย
อืม
ถูกต้องไหมยัง
ครับ
เนี่ยนะมันจะมาอีกล้านคนก็ช่างมันบอกว่า เดี๋ยวเจอใครก็จะไปบอก
ผมก็ต้องพูดในคำแบบนี้ใช่ไหม
พูดแบบนี้เองไงวิญญาณมันก็ฟังเราอยู่ไงหลวงพ่อรับรู้ยังรับรู้แล้วเดี๋ยวจะไปบอกเขา แล้วก็ไปกระซิบอย่าไปกระซิบต่อหน้าคนอื่นเดี๋ยว <laughs> โยมโยม อย่าหาว่าอย่างนี้เลยนะมันมีวิญญาณมาบอกหลวงพ่อว่าเขาต้องการบุญอะไรก็ไม่รู้โยมไปติดใครอะไรหรือเปล่า ใช่ไหมมีเด็กบ้างหรือเปล่า โยมไปทำบุญแล้วกันโยมไปหาวิธีแก้เอาแล้วกันบอกได้แค่นี้แหละเขามาบอกด้วยการมา สัมผัสแล้วเราก็จะรู้สึกว่าวิญญาณเนี่ยเขาทุกข์ทรมานอยู่ อาการเนี่ยมันเป็นอาการทรมานของพวกวิญญาณใส่เข้ามาในตัวเรา เราก็เลยกลายเป็นคนต้องรับอาการเขา ถ้าจะ ให้หายก็บอกว่าเอาบุญหลวงพ่อไปละกันอันที่หนึ่งอันที่สองเดี๋ยวหลวงพ่อจะไปบอกเขา เพราะบางบางดวงวิญญาณไม่ได้ต้องการบุญมันอยากจะไปบอกแม่มันหน่อยบอกพ่อมันหน่อยว่ามันเดือดร้อนนะ ทำพิธีให้มันไปเกิดหน่อย
แล้วในกรณีที่โยมมาวัดเยอะๆหลวงพ่อแล้วอาการมันมาแล้วไม่รู้ว่าใครเป็นใคร
หลวงพ่อบอกว่าใจเย็นแล้วก็ <laughs> บอกพวกมึงอย่ามาทีเดียวกูไม่รู้ อ่าแปลว่าเดินผ่านปั๊บส่งสัญญาณปั๊บโยมเดี๋ยว มีเรื่องวิญญาณนะ อ่าเดินผ่านไปไม่เป็นมีอีกโยมโยมอาจจะมีเรื่องวิญญาณนะ ใช่ป่ะ ไปทำบุญให้เขาซะดำนี้ดำนั้น
โอ้ไม่ไหวก็ต้องเป็นล้านนู่นนะ
ไม่เราก็เราก็อย่าไปตะลอนเดี๋ยเราก็อยู่แต่ถ้าเผื่อว่าไปมีงานใช่ไหมเราก็บอกวิญญาณนะเดี๋ยวเราต้องเดินนะ ถ้ามันมีสัมผัสปั๊บเราก็จะบอกคนนั้นเลยว่าโยม น่าจะมีวิญญาณนะ โยมไปหาวิธีแล้วกัน อาโยมเนี่ยน่าจะมีเรื่องวิญญาณนะไปทำบุญให้เขาหน่อยแค่นี้ เขาก็ต้องการให้หลวงพ่อไปบอกกับ คู่กรณีว่าเขามาทวง เข้าใจป่ะเราก็มีหน้าที่ไปบอกเขาบอกว่าอันเนี้ยเขาบอกมาว่าเธอกับเขามีปัญหากันไปแล้ว
แบบนี้แหละ
อ๋อแบบนี้เดี๋ยวเราจะได้ไม่อ้วกไง ไม่เราก็อ้วกสิ เรามาเราไม่บอกนะ เต็มศาลาเราอ้วกทั้งสองวัน
เออ
ใช่ไหม
ครับ
ทำอะไรไม่ได้เลยใช่ไหม
ทำไมไม่ได้ละอ้วกแตกเลย
นั่นน่ะเดี๋ยวทำงานอะไรไม่ได้เลย
หมดแรงเลยวันนั้น
แล้ว ไม่ต้องทำอะไรกิน อ่านี่คือเรื่องของวิญญาณมาขอความช่วยเหลือหน้าที่นะ ปฏิเสธไม่ได้หนีไม่ได้นะ โอ้แม่เอาเบื่อไม่ได้
ท้อไงหลวงพ่อ
ของมันเหนื่อยก็มันก็ท้อสิแต่ว่า
ท้ออยู่ดีท้อ
เราก็คิดว่า
ท้อแท้เลยเรา
ไม่แล้วเราคิดว่า เขาไอ้วิญญาณพวกเนี้ยมันเป็นบริวารเรา มันเป็นลูกหลานเรามันอยากจะไปเกิด เราก็ช่วยมันไงเรายังเห็นคนจะตายเรายังช่วยมันเลย ใช่ป่ะเห็นปลาเห็นหมูเห็นหมาจะตายเราไปช่วยมันเลย ใช่ป่ะวิญญาณมันก็ไอ้พวกนี้เหมือนกันนี่แหละเออเออเออเดี๋ยวจะบอกให้ บอกมันไม่ได้ก็บอกว่าเอาบุญของหลวงพ่อไปแล้วกัน เออก็ตามนี้ช่วยได้ก็ช่วยช่วยไม่ได้ก็ผ่านไป อ่านี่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  test เลยไงฮัลโหล test เลย ก็ผ่านไหม ผ่านโอเคตามนี้ อ่า
คุยกับเทวดาอยู่แต่ต้องคุยกับเทวดาไหม
ก็บอกหน่อยก็ได้เผื่อเทวดาจะมีข้อแนะนำที่เป็นประโยชน์เพิ่มขึ้น
ครับ
อ่าไหนๆมาแล้วก็ถือว่า
ไหนๆก็มาแล้วอ่า
เออ
<laughs>